สวัสดีครับ ผมเรวัตบุญยรัตพันธ์ content creator Ray Talk คุณกำลังรับชม ยารตะ YouTube Channel Kings นักบินที่ถูกด่ามากที่สุดในประเทศไทย เป็นกระแสสังคมของชาวร่มบินกันเลยนะครับ แม้แต่บางท่านไม่เคยพบเคยเจอเขาคนนี้ก็เกลียดเขาเสียแล้ว ตามกระแสปากต่อปาก ขยายวงกว้างเหมือนดั่งระลอกน้ำ ทำไมถึงโดนด่า
ทำไมถึงโดนด่าเอ่อต้องต้องเรียกว่าเป็นเป็นที่รู้จักก่อนดีกว่าเออเป็นที่รู้จักก่อนมันมันมันก็เป็นที่รู้จักในด้าน
ครับ
ด้านดีและด้านไม่ดีใช่ไหมครับในด้าน
ครับ ครับ มีทั้ง positive และ negative
อ่า คือคือต้องบอกว่าคนไทยโลกโลกของคนไทยเราเป็นโลกที่แบบว่า เอ่อไม่ค่อยชมกัน
ครับ
ต้องต้องต้องเข้าใจเรื่องวัฒนธรรมตัวเองก่อนคือประเทศไทยเราไม่ค่อยชมกันแต่ถ้าถ้าให้ติติเนี่ย
ครับ
มาเร็วเลย
ครับ
ฉะนั้นผมผมเข้าใจวัฒนธรรมข้อนี้
ก็เป็นบางส่วนเนาะเราต้องยกเอาไว้เพราะว่าบางส่วนหรือว่าส่วนหนึ่ง
อ่า <laughs> ใช่ถ้าบอกว่า
ส่วนหนึ่งเป็นแบบนั้น
น้อยที่น้อยน้อยที่จะแบบว่าเดินมาเฮ้ยสุดยอดมากเก่งมากอย่างนี้อย่างนี้แล้วนั้น <laughs> จะด่าซะมากกว่าฉะนั้นฉะนั้นผมก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องของการที่ว่า คนเขากล่าวถึงเรา บ่อยนะครับ
ครับ
ก็ถ้าจะให้เล่าเรื่องว่าเขากล่าวถึงตั้งแต่ตอนแรกก็น่าจะต้องเริ่มจากตอน first flight เลยวันนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ก็คือว่าเราเราอยากจะเร่งครู first flight ที่จริงครูเขาก็บอกว่ายังไม่พร้อมแหละ
ครับ
แล้วเราอยากจะเร่งครู first flight แล้วคราวนี้ครูเห็น
ห้าวไหมตอนนั้นห้าวไหม
ตอนถ้าถ้ามองมุมตัวเองตอนนั้นไม่ห้าวคือคือเราเราคือนักบินใหม่ผมว่านักบินใหม่ไม่มีใครบอกว่าตัวเองห้าว
อ๋อ ครับ
ไม่มีใครบอกว่าตัวเองนิสัยไม่ดีคือ
ครับ
เราไม่มีใครหรอกบอกว่าตัวเองไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้แต่ว่าถ้าให้มองในมุมของตอนนี้
ครับ
มีชั่วโมงบินแล้วเนี่ยเรามองกลับไปเนี่ย นิยามของคำว่าห้าวเนี่ยผมว่าผมห้าวตอนนั้น อ่าถ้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 ามองย้อนตัวเองกลับไปนะ
ครับ
ผมว่าตัวเองน่าจะห้าว
ครับ
นะครับคำว่าห้าวในที่นี้เนี่ยของของสังคมร่มบินพูดกันก็คืออ่าอาจจะแบบมีความมั่นใจตัว
ครับ
อ่าแล้วอาจจะแบบใจร้อนอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบ อะไรที่หลายคนเขาเบรกเขาไม่ไม่ไม่ทำกันนะเราก็กลับทำใช่ก็คือถ้าถ้าให้เถียงตอนนั้นก็บอกเขาไม่ดื้อ
ดื้อ
<laughs> เป็นเด็กดี คือใครจะไปบอกว่าตัวเองไม่ดีเนาะใช่ไหมคือตอนนั้นเมื่อปีแรกปีสองปีแรกผมรู้สึกว่าผมไม่เป็นอย่างที่เขาว่านะ
เหรอครับ
เออแต่ตอน
แล้วนี่กี่ปีแล้ว
นี่ปีนี้ปีที่สามแล้ว
ปีที่สามแล้ว
อ่าก็มีมี flight บินก็น่าจะเกินหกร้อย flight แล้ว
อืมอืม
คราวนี้ก็รู้สึกว่าไม่เออมันก็เป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆ <laughs> คือแต่ว่านักบินใหม่ๆดูตัวเองไม่ออก
ครับ
แล้วก็อาจจะไม่ยอมรับความจริงด้วย
ครับ
ว่าตัวเองห้าวตัวเองแบบว่ากระสันอยากบิน
ครับ
โดยที่ไม่ได้ไม่ได้ดู เรื่องของความปลอดภัยดีมากพอ
ครับ ครับ อันนี้คือการเกริ่น
นะครับ อ่า
เกริ่นไปก็จะครึ่งม้วนแล้ว
คลิปมันยาวแน่นอนพี่ก็ผลออกมาก็คือส่วนใหญ่จะเป็นด้านลบตรงที่ว่าอ่าเราไม่ฟังครูเราไม่ฟังวอ
ครับ ครับ
นะครับเราตัดสินใจเองตอนตอนที่กำลังจะชนต้นไม้แล้วครูบอกให้กำแต่เราเราไม่กำครูน่ารักมากครูไม่ด่าครับของมึงรอดปลอดภัยขาไม่หักเครื่องไม่พัง
ครับ ครับ ครูด่าไหมครับ อืม
เออดีแล้วดีแล้ว
บางดาเนี่ยนะฮะ
เออดีดีครูน่ารักมากครับครูแต่ว่าสงสารครูมากเพราะว่าถ้าเกิดผมเป็นอะไรไปคือเขาคงจะเสียชื่อเสียงน่าดูก็มีในคอมเมนต์โอ้ไม่ได้เลยนะเนี่ยไม่ฟังครูเนี่ย
ครับ
เออพอพอวันหนึ่งตัวเองมาเป็นครูเองแล้วก็เข้าใจแล้วครับผมไม่น่าดื้อเลยอะไรอย่างนี้
ครับ อันนี้คือเป็นการยอมรับ
อ่าก็ถือว่ายอมรับครับยอมรับครับเพราะว่าเราเรา
ครับ คือถ้าไม่ยอมรับก็ไม่กล้าไม่กล้าออกมานะตรงนี้
โอ้ยมันเป็นรอไม่ใช่ผมรอพี่มามาสัมภาษณ์ผมนานแล้วเฉย
อ๋อ ผมแซะมาตั้งนานแล้วแซะมาตั้งแต่แรกแล้วแต่พอดีเขายังไม่พร้อม
เออ เออ
ที่ที่จะที่จะออกมาพูด
อืม พร้อมไม่ได้ไปไหนอยู่นี่แหละพี่พี่อ้นสวัสดีครับพี่อ้นขออนุญาตคุยกับแฟนเพจไปด้วย
พี่โอพี่พี่อ้นไหนครับ
พี่อ้นสระแก้วครับสระแก้วพี่อ้นสระแก้วไม่ใช่
อ๋อครับ
ไม่อย่าไปพูดถึงเขาดิ
<laughs>
อันนั้นอันนั้นก็ก็น่ารักแต่ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่น่ารัก
คนก็พูดถึงในแนวว่าไม่ชอบ
อืม
ผมเองก็แบบว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ได้เจอคงได้เจอนะอยากจะรู้จริงๆว่ามันเป็นคนแบบไหน
<laughs>
ซึ่งพอผมไปเจอเด็ก nerd alert คนหนึ่งที่เฮ้ยเครื่องมันเสียมันซ่อมมันนู่นมันนี่แต่สัมมาคารวะก็ยังดีอยู่นะ
อืม โอ้ก็ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งพ่อแม่ก็สอนมาบ้าง <laughs> พ่อแม่ก็บอกว่าเออาก็ยกมือไหว้ก่อนแล้วกัน
สัมมาคารวะดีเพียงแต่ว่าเขาก็หมกมุ่นอยู่กับเรื่องพารามอเตอร์
หมกมุ่นเลย
เรื่องเครื่อง วีอาร์
ใช่
วันนั้นเครื่องมีปัญหา
ใช่ ใช่ไหม
นู่นนี่นั่นใช่ครับ
อ่า
ซึ่งเขาไม่ได้ นินทาว่าร้ายมานั่งบลัฟใคร
อ่า อ่าอ่าไม่ไม่ไม่ใช่นิสัยครับไม่ไม่ชอบ
นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมถือว่าโอเคนะ
ครับผม
เขากับผมขั้นขั้นแรกก็ก็คือผ่านแต่ในสังคมก็ยังยังตีกระแสกันอยู่
อ่า ก็ดีครับดี
บาง ดังอ่ะ
<laughs> ดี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 
กลายเป็นดังอ่ะจะบอกว่านักบินใหม่ มันจะเจออาการแบบนี้ครับ
อ่า
พอขึ้นไปแล้วเนี่ยบางทีคำพูดของครูก็ไม่ได้อยู่ในหูเหมือนกันคือมันแบบเฮ้ยมันตื่นเต้นนะนะครับประมาณนั้นแล้วก็
อ่าใช่ อ่าใช่ตื่นเต้นบางทีหูดับก็มี
ใช่หูดับของผมนี่ประสาทดับไปวิบหนึ่งเลยคือขึ้นไปแล้วปุ๊บผมผมวิบหายไปสักประมาณ
อ่าฮะ
สามสี่
อืม
วิ
อืม
แล้วมันถึงจะภาพมันถึงจะกลับมามันมันถึงขนาดนั้นอาจจะเป็นที่อายุ
อืม <laughs> พี่พี่พี่เลเฟิร์สตอนไหนอายุเท่าไหร่
ห้าห้าหกหกปีห้าหกปีที่แล้วครูเก่งนี่เล่นของ
เพลง เพลงแม่งติดเอง
พี่เล่นของอะไรเล่นของอะไร
เออไม่ เล่นเดินเล่นของตัวเอง
สิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชมก็คือเขาบินประจำเขาบินมากกว่าผมอีก
ครับ ครับ
ครับแล้ว
บินจนจะยากจนแล้วเนี่ย
เออก็จำเป็นแหละครับน้ำมันก็ไม่ได้ขุดเองในสนามหญ้า
บินมากก็จะยากจนแล้ว
ครับ แต่ ในสถานการณ์ซึ่งไม่ควรบิน
ครับ
ครับก็บิน
ก็เสือกบิน
ก็เสือกบิน
นี่แหละครับนี่นี่สถานการณ์ที่ไม่ควรบินแล้วเสือกบินนี่เขาเรียกว่าห้าวนะใครเถียงว่าไม่ห้าวนะ
เออ เออ
ต้องต้องรู้ตัวเองนะว่าถ้าเขาไม่บินถ้าถ้ารุ่นพี่เขานั่งนั่งดูลมกันเนี่ยหรือนั่งกินเบียร์กันอยู่นะ
ครับ
ไปนั่งกับเขา <laughs> อย่าเพิ่งรีบขึ้น
ใช่
แต่ผมเปิดฟอร์ก่อนเลยนะผมเป็นตอนเป็นนักบินใหม่นะคือทุกคนกำลังยึกยักยึกยักอะผมเอาอย่างกูมาแล้วกูพร้อมแล้วกูขึ้นเลย
คือแต่ก็ไม่แต่ก็ยังไม่พลาด
ก็มีพลาดบ้างครับ
อ๋อ
มีพลาดบ้างครับแต่พอบางทีพลาดก็เงียบๆไว้ <laughs> ซึ่งผมจะเหยียบเจียมตัวไปคืออย่างเคสหนึ่งที่ไปบินที่สีชนใช่ไหมที่ท่าศาลาออกไปประมาณโลกว่าๆนะครับถึงได้ความสูงถึงเลี้ยวกลับมา
ครับ
พอกลับมาถึงถึงสนามที่อยู่หาดเนี่ย ก็ผู้ยงผู้ใหญ่เขาก็มองเราแบบอึ้งๆแล้วก็เอ๊ะเป็นไรกูก็กูก็บินปลอดภัยกูก็ไม่ได้เสียของกูลงมาก็สวยเออ
อืม อืม กูก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้มึง
เออกูกูไม่ได้แต่ทุกคนแบบหน้าหน้าแบบหน้าแบบอึ้งๆแบบว่าเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยก็น้าเชียนนะครับน้าเชียนที่เคารพเนี่ยที่เป็นเจ้าเจ้าถิ่นเนี่ยน้าเชียนน่ารักมากน้าเชียนก็เดินมาบอกว่ากูคิงมีอะไรจะบอก
ครับ
ก็บอกว่าเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมองไปนี่ไม่มีเรือสักลำเลยนะ
ครับ
ถ้าไปดับตรงนั้นน่ะ
ครับ
สองชั่วโมงก็ไปเอาไม่ได้นะว่างั้น
ครับ
ก็เลยแบบโอ้
ก็คือด้วยความด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ
เราไม่ได้คิด เออเราเราไม่เราเรามั่นใจเครื่องว่าเครื่องมันไม่ดับ
แล้วก็อยากให้ผู้ใหญ่
เออ
ผู้ใหญ่ในในกลุ่มพารามอเตอร์ของพวกเราหรือว่ารุ่นพี่ เข้ามาเตือนรุ่นน้องในรูปแบบแบบนี้เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปด่าเขาข้างหลังหรือว่าไปด่าเขาเลย
ใช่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 เพราะ เราก็ไม่รู้อ่ะ
เออเขาก็เขาก็มีความรู้สึกไม่ดีถูกต้องไหมครับ
เออถ้ามันรู้ทีหลังว่าเขาด่าเราเราก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ไปบินกับเขาอะ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณเป็นรุ่นพี่เลยคุณก็เข้าไปบอกเขาส่วนถ้าเกิดรุ่นน้องไม่ดีก็ตบไปเลย
เอ อ อ่า ใช่ใช่แบบว่าคือคือมันต้อง
ครับ คือมันมันอันตรายอ่ะแล้วมึงพาให้วงการมันเสีย
ใช่คือถ้าถ้าวันนั้นผมเป็นอะไรไปใช่ไหมหรือหรืออาจจะคิดแบบ worst case scenario หรือสถานการณ์ที่แย่ที่สุดใช่ไหมก็คือแม่งตกตายเลย สมมติว่าตกตายเลยใช่ไหมไอ้วงนั้นวงแตกเลยนะวงนั้นยี่สิบคนเลยนะ
ใช่ วงแตกเลย ใช่
เออวงแตกเลยคือแบบโอ้อาจจะโดนห้ามบินไปเลยในในเคสนั้น
ก็อาจ ก็อาจจะนะคือคือตอนนี้ทาง
เออ
ทางผู้ใหญ่อ่ะเขาก็เขาก็เตรียมจะมาจัดการจัดระเบียบ
พูดซะน่ากลัวใช่
ผมเลี่ยงที่สุดแล้วนะเฮ้ยผมโคตรเลี่ยงเลยนะ
เขาเขาซุ่มเขาเล็งมาอยู่
มึงโดนแน่
จะลงดาบเมื่อไหร่
มึงโดนแน่ดาราใช่ไหม
จะลงดาบจะลงดาบมึงเมื่อไหร่อย่างเงี้ยมีมีคนมาส่งโทรมาเตือนสองสามคนแล้ว
ดารา ครับ
ถ้านับตั้งแต่ผมบินมาผมผมผมฉุกเฉินไปสิบสามครั้งแล้วนะ
อืม
ไอ้ที่ครั้งที่เกือบตายนี่ก็มีประมาณน่าจะสามครั้งนับได้
อืม
อ่าแต่ว่าแต่ยังไม่มีหักอะไรนะครับ
อืม
ยังไม่เคยหักไม่เคยเจ็บ
ใกล้ๆนี้แหละคิง
อย่าสิคนที่อยู่ในหอคอยงาช้างอ่ะเขาก็อยากให้เราลง
อย่านะ อย่านะ
<laughs> เขาก็อยากให้เราลงภาพสวย
ขอคอยงาช้างใช้คำนะ
ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้ผมไม่รู้ใครไง <laughs> ผมไม่รู้
ใช้เล่นคำนะเสื้อก็สีแสดอยู่แล้ว sniper ส่องก็ไม่พลาดเราสองคนเนี้ย
<laughs> โอ้ตายเรียบ
ผมมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ไปบินที่ที่บางน้ำเปรี้ยว
อืม
แล้วก็ ชนสลิงเสาสลิงไฟฟ้าเส้นบนนะครับ แล้วตกมาก็เจ็บขาก็
โอ้
ก็เย็บ ครับ ตกลงมาเลย แล้วเจ็บไป้แตกขาก็เย็บ
โอ
ผมก็เอาไปลง แต่ผมลงในเชิงที่บอกว่ามันเป็นอุทาหรณ์ให้กับคือมันเป็นแชร์ประสบการณ์
อืม อ่าอ่า
สิ่งจริงๆพวกนี้ต้องต้องต้องเรียนทั้งบวกและลบนะครับ
ใช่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 
เพราะว่า พวกเราเป็นกีฬา extreme
ใช่
มีความเสี่ยงสูง
ใช่
คุณขึ้นไปเนี่ย คุณเหมือน set zero เลย ผมผมเล่นกีฬาตรงนี้เพราะพอผม พอผมจะกำเครื่อง
อืม
ร่มจะขึ้นหัวเนี่ยผม set zero เลย คือมึงศูนย์อีกแล้ว
อืม ใช่
ลงถึงพื้นมันถึงนั่น เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ พวกนี้ถ้าคุณมองอีกมุมหนึ่งหรือว่าคุณ present อีกมุมหนึ่งเป็นประโยชน์กับวงการ
ใช่
ร่มบินบ้านเรามากเลย
ใช่
วงการเขาได้รับรู้ว่าเราลงเพราะอะไร แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วว่าเพราะคุณมีชื่อเสียอยู่แล้ว
<laughs> ชื่อเสีย เขามีชื่อเสีย
เออคุณมีชื่อเสียอยู่แล้ว
ฉะนั้นลงอะไรไปก็โอ้ขี้เกียจด่ามาแล้ว
เออ
เหมือนเด็กอะเด็กที่มันแกล้งกันตอนเด็กๆอะ
ครับ
ถ้าถ้าเขายิ่งโดนแกล้งบ่อยๆแล้วก็ไอ้คนนั้นมันร้องไห้นะไอ้คนแกล้งอะมันยิ่งชอบอยากจะแกล้งนะพี่
ครับ
เพราะว่ามันดีใจที่ไอ้คนนั้นร้องไห้แต่ถ้าแต่
จิตวิทยามากเลยนะ
แต่สำหรับผมอะคือผมไม่ตอบโต้อะไรเลยผมไม่เคยไปโพสต์ด่ากลับผมไม่เคยแบบว่าไปทำอะไรเลยผมก็อยู่เฉยๆของผม ไม่ไปว่าเขากลับเลยนะ
อืม
แล้วก็ไม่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 แสดงอากัปกิริยาที่ที่ก้าวร้าวกลับไป
คุณเป็น positive thinking นะครับ
เออ ไม่ไม่ใช่แต่
ไม่ใช่ด้วย
เออมันมันไม่ใช่แบบว่าก็คือคิดบวกแหละแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไม่ได้บวกจ๋าขนาดนั้นผมก็คนธรรมดาเนาะแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าถ้าเรา นิ่งเฉยไปเฉยอะ เขาก็จะเลิกแกล้งเราเอง
ไม่บวก <laughs> ไม่ไม่บวกจ๋าบอกเขาเขาไอ้เหี้ยแม่งด่ากูวะทุบกันไม่
<laughs> ไม่ไม่ไม่เป็น
ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่มีนะ
ไม่เป็นคือเขาผมผมมีอย่างที่บอกผมมีบางทีก็มีอาการซึมเศร้าแต่ว่าหายโดยการบินขึ้นไปก็ไปโบกเวกโวยวาย
ไม่เป็น อ๋อ อืม
เจ็บบางทีไลฟ์ผมก็ร้องเหมือนผีบ้าอยู่ข้างบน
เป็น flight therapy
ใช่เป็น flying therapy แบบบินบินแล้วเพื่อบำบัดตัวเองในตัว
อ๋อ อืม
เอาแต่หลายคนหายนะเออ
เฮ้ยเราเราจบกันดีกว่าไหมมาเราก็ไม่หวัดดีเราคนไทยด้วย ครับ Kings ยังคงเดินหน้าต่อไป ใช้วิธีไม่สนใจกับกลุ่มที่คิดลบ สร้างกลุ่มแฟนคลับกับคนรุ่นใหม่ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นจากผู้ชายคนนี้คือการพัฒนา มีประสบการณ์มากขึ้น แต่ผมเองก็แอบเป็นห่วง ทั้งเรื่องการบินแทนดัมและเรื่องการสอน เพราะมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องอุบัติเหตุ อาจมีการบาดเจ็บและต้องรับผิดชอบชีวิตผู้อื่น มันทดสอบทดลองกันไม่ได้ ระวังให้มากไอ้น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชม